สบาสดีท่านสบาสดีข้าพเจ้าทงใสพิศาเพชรมลาวนะเป็นซีอีโอของ pl สองศูนย์สองศูนย์จำกัดทุกท่านนะตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองจำเพานะแขวงสวรรค์เขตเ้นะเกาเซนเคยมือน,นี้เป็นมือที่เข้าเกี่ยมเพานะลงสวยทิม เป็นมือเอชหนึ่งมือสุดถ้ายของหอบนี่ก็บ่าแมนซะนาถือว่าบรรยากาศในการขับเคลื่อนองคอ์กรบรรยากาศในการซ้อนงานบรรยากาศในการสางทีมต่างๆซ้อนง,งานพันมากถือว่าเขากะให้ควอมูลให้วิชาให้ทรงทางยังกระหลากหลายอาจารย์ซะจากการเฮดจิงนี่แหละให้าท่านได้เห็นกันจริงๆให้สังเกตพฤติกรรมจริงๆว่าเขาพาเห็ุจังไดพาลงมือทำจังไดเนาะให้ทุกท่านได้ เบิ่งกันเพื่อนั้งเพื่อมือนหนึ่งเนาะท่านมาเป็นคณะวิทยกรมาเป็นคณะผู้บริหารรวมกับเพื่อนพวกเรานี้ท่านก็จะจไดมีข้อมูอมีวิชามีแบบภาพในหัวที่ชัดเจนภาาซที่จจไดไปบอกตอไดพาที่มันเห็ดเนาะรับเคลือ่อนจากหนึ่งสองสามสี่เป็นระบบระเบียบเนะาะะนั้นก็ถื่อว่าประสิทธิภาพเข้ากับชือว่าสุดยอดแหละภาษาซากระบวนการต่างๆเข้ากับสุดยอดแล้วเรือต่ว่าตัวท่าน จะไปไประยุกต์ไปน้าใส่ไปก๊อปปีระบบในสรงต่อกับทีมงานท่านอย่างไรท่านก็เอาไปปฏิบัติไปน้าใส่กันเนาะเดี๋ยวมื้อนี้กับเป็นบรรยากาศใน S หนึ่งหมือสุดท้ายืออื่นจะเป็น S สองเนาะแลวกกับขาอจากเสดินทางกับเมื่อปักสีเนาะแขวงจับาษาหมแหละแต่ว่าเมื่อนี้เบื้องบรรยากาศ S หนึ่งมื่นนี้จะเป็นอย่างไรเนาะจากจะภาพจะงานจากคณะทีมงานเพ่อนหัวม,มือหัวใจกัน ให้มันเกิดขึ้นเป็นระบบระเบียบจังไดเนาะมีขันมีตอนจังไดบรรยากาศจังไดกับหายทานที่ตามสมบรรยากาศจริงได้เลยก็แล้วกันทุ๊กท่านตอนนี้หอดสถานทีเดี๋ยเนาะบอลเอาจะจัดคอร์ดจิเกิลเอสหนึ่งอ่าเดียวเบิ่งบรรยากาศสถานทีแล้วสันเด้อโอ้สุดยอดลายอยู่สวรรค์เขตเนาะบ้านดอนแยง่งมาสัน่นบ้านบ้านดอนแย่งเนาะแมนแมนเจ้าแมนบ้าน<ไ>ดอนแย่งเนาะบ้านอดอนแย่งเมืองจำพรแขวงสวรรค์เขตเออถือว่าเป็นจุดที่ว่าจะจัด ประชุมเอเอาเอาทั้งไนเงีนยพติท okay. okay. ั okay. uh, ้งไนโอเคไปไปเบิงชะท่านทีป่ะเอาไปให้จะผพาผ้าไปโอเคอ่าจะผาพ้าไป สบายดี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 โอ้ยพี่น <led> <Mont> <th ans> ้องสถานทีเมื่อนี่เนาะบังอ่อนยันทีวิไลเนาะอ๋อนี่บ่แม่บังอ่อนดิเออผู้ทอนเนาะผู้ทอนนาะกะอันนี้แก่นซองเนาะสบายดีสบายดีสบายดีเลยสบายดีสบายสบายดีเดิเกลื่อนเกลื่อนอยู่ของกินสหรับต้อนหับตลอนขากลายขากลายเอ้าเดี๋ยวเขาสถานที่ต่างๆเขาเสียชัดจ่มุมงไหนดีโอ้สบายดีไม่ใหญ่อันอันอัน ว่ายักซิปเปอร์อันิาซิ้นแนมืออืนมือหื้อสบัสดีสวาสดีแม่วัสดีวัสดีอ้ยเนาะพักหล้คือประธานเนาะงมันี่เอ้ามันมันนี่คือเก่าตัวนี้เขาข้างมันนี่าองเถเามันาเองเหี๋ยวก็มีจอเจคเตอร์บ้าใ่มาสั้งจิดแลวก็ะายให้เบิ่งเนาะรายกามาถงไ่ได้เจ๋วาดีสวัสดีสวัสดีสวัดีสดีคัม คนเนาะอ่าโดยเฉพาะบรรลุญาณกันคิดเคยเห็นนี่แน่แน่เนาะที่ว่าข้าพเจ้าเองก็คือคุณตั้งคุณตั้งกับจักี้เคยค้าแต่น้อยแค่นี้แหละเนาะรายการอันนี้ก็คือฐานประธานโครงสร้างพื้านน้อเจ้าของบริษัทเพชรเมืองลาวเนาะอ่าแผนปิดช่วยเหลือกับพลเงาพลจะตอนนี้เ้าะหลังจากเทวะแต่ไฮคู้หมูของเราของบริษัทสินค้ายังต่างเรือบหล่อเนาะตอนนี้ก็เพื่นกำลังมาอธิบายเรื่องความงามให้กันฟังเนาะมีสุขภาพความงามให้กันฟังและบัดนี้ คุณนเดี่งกันคุณนเดียวพูดปุ่นดิ้ปุนป่นใช่ก็เอากำไรเดิมเลยเอาเลยตาใช่ๆกะท้ายนี้

เดินสนุกป่แไหนเราเดี๋ยวคงอุญาตให้พกเขาเอาแม่น้ำต้มนี้อะไรก่อนได้ชใจ้กไดกได้ส่วนตัวตองไปตรงมันเนาะตัวสนใจเรื่อง ชกรขาควรทองคา้ควรารสถามเรื่องควรเทาในจุดใจเรื่องคมงามสถานรงมงามอ่าเสียขอมันดเย คือกูหันดีขำถามเเคือกูอีกคือกูลอยอีกัวยาน่เออยะาน่อยบเดียวกันเนาะถ้าเาเปิดวิ่งมันจะรดงทันทีัากเรเ่เปิดวิ่งตอนี้นรองรองทานมาคัที่ดิัน่นสอันรลดลงไหจะจะให้ราคาคิดคิ มีมิไก so de ้ซื ame, entonces, ้อจะได้ก็ซื้อแล้ก็เผยวิ่เนาะเผยวิ่งเจาตัวได้ตัวได้ก็จะวาการอันเนี้ยมันมาจากไหนอะไรไอตอหยเดี๋ยววันนี้เขาซื้อทุกครั้งเนาะเขาซื้อทุกครั้งซื้อสามเขาซื้อเองหไครับอานเข้นกับพือนี่ข้านีเลยคูนเับูนลอยกระพาน้ำซอเองเลยขึ้นขา้นอะไงี้ย่ขายเนี่ยขายมันจะีเดียร์ได้เนี่ยบูนนาะซื้อสิบแหา มีจเสียอีได้เอ็นซาวแคชชิพแม่ยี่แฉ่ไหนบอกี่หในราคาลออแล้วจากล่ออาชิพซื้อได้ล่อล่อบันี้แอีกจากซื้อรุ่นาอาชิพรุ่นนีะนี่แข่แฉบันี้คะแนนอีกบานี้คะแนนจะขึ้กันกำเรินะขึ้นขึ้นน้าพเจ้าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสิร์ฟบจอจักสิ้นที่แตก็เติมบดนี้ได้ ซิดบกซีร้อนได้ยังามาเพิเติมตัวนี้ตอนนี้กำลังเครียดกันออปิดสมัครปิดการขายเครียดเพียนให้กับผู้นำํำให้กับสมาชิกที่เบิรนจะขับเคลื่อนระบบเนาะเรื่องสินค้าเรือ่องแผนธุรกิจเรื่องต่างๆเว่าสุดยอดเดี่ยวจงมันเอา นช่ับนนี้มาคับขายหรือ่ขายเกี่ยวใช่แนใช่เองเปิดวานช่ารวันที่เจ็ดัแล้วเปิดนี่รับกหลงจุดนี้นี้เปิดว้าลนะ้ิวนเลี้มันมีคนนงล่าให้เปิดวีพีถึงพ nah, ันตะที่บาทเปิดวีพบาทเดียวเลยออกเสียงยังเรียบร้อยเลยยมาแต่ว่าเดือนนี้มันบุท่นคิวเดือนหน้าจะได้มาลงกันอีก ท่านีสมมติอยากกินเคียเพิ่นกเคียร์เข้าสารสื่อไดส้นค้าเจ็ดร้อยแปดร้อยตัวใดอย่างใดอยใดสั่งมันอยู่ในีต่อไปเปนโบนัสได้ไหมนเานั่เหนาท่กปนกทำเงินโบนัสทำเงินโบนัสดงว่าทำเงินโบนัสบอกผู้เขาใจเห็นกับปานะต้องรอมือนั่งมือนี เดี๋ยวว่าโปร่งไสค่าทีเดี๋ยวนะเมื่อน้าากรใหญ่เท่านี้กัมาหาโอกาสมามาทอดรอผดนะผู้ทอนผู้ทอนผู้ทอนโอ้ผู้ทอดนะฮัโบนัสแล้วบาทนี่เออฮัโบนัสเลยได้แเนาะเพื่นเมืองลาวนี่่หไฟเสีไฟนะ่ไฟเสีไฟนน่าอ้ออ้าอันนี้มากรออน่สองสามหนึ่งสองสสโอเคอ้าว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเงินนัเด้ออ่าต่อมาต่อมาเอออ่าเออมงเดือมงอนอ่เข้าไปเข้าไปเข้าไปนี่ครับเงินโบนัสวันนี้เอาเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคอ้าโอเคเยี่ยกันเลยอยทางกันเลยเจ้านายเจ้านายชมีคนขึ้นไปหาเรื่อยๆเฮ้ยไปร่วมหร่วมแม่วางไม่วางโอ้แม่วางแม่วาง แม่วางเข้าไปเข้าไปอือเอาเข้าไปท้าหุบท้าหุบเลยเอาหนึ่งสองสามนมก่องนมกกล่องมือนตาจะให้จมนมกกล่องหนึ่งสองสามหนึ่งโอเคแม่วาเยาต่อมาคนแรกวันนี้ต่อไปวันนี้ยืนท้ายยืนท้าใส่ถุงเท้าหน่อยเนาะว้าสุนทรภผเดซุนทรภผ เอ้ยนี่กูมือยังไะเออเอาเอเนีากรอนีากอกนึ่สอสา่มบริจีอ่ะขนาดบ้านรถเาาเเยออยู่เพย์เงเล่านี่เขาจะติง้งแล้วเอังเขาจติงกิ่งเอ้าได้เอ้หรพิช่างฟองเนเออเออเอาเข้าไปเข้าไปุบอมาที่มาที่ไหนนะมาที่ อ่าอ um ันเนี้ยอ่าันน enfin ี้นี่ก่อนเอาหนึ่งสองสาอามามเรวมอารวมรวมหนนึ่งสองสามโอเคอ้าวต่อไปต่อไปเออ่าขอไปขอไปอาเเขาข้างนี้ือเขาขางนั้นอ่า ยังไปยังไปเลยอ่าอ่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอา่วมๆมาเีว่วมๆอหนึ่งสองสามหน่งสองสามโอเคอ่ะประอีกว่ามันใหจะผ่าไปนเพรานี้ตัวใหญ่กลเ็นใหญ่จะผาปะ นับอนร่วมรวมร่วมเมื่อก um, ี้เป็นเท่าไหร่โอ้เกือบหกแสนผมเธรรมดาเนี่ยนี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ไม้กลมบาเฮาเพราะท่านเป็นเจ้าภาพได้ เราเป็นจะภาพมันมันที่มีแบบนี้แหละเห็นบ่าวเขาเสียเลยจะาะ้าเป็นจะภาพแ่มันไม่รู้ว่าไงเอาอัอันนี้หนึ่งสองสหนึ่สองสามสโอเครวมรวมอาตุ๊บตุ๊บตุ๊เข้าไปข้าไปเข้าไปเข้าไปข้าไป